แปลกฮะ ปกติไม่เห็นโดนแดดส่อง 4:40 ปกติ การันจะลุกมาปิดม่านบ่อยๆ ทั้งๆที่โต๊ะการันแดดสาดไปไม่ถึงด้วยซ้ำ กดน้ำร้อนตอนบ่ายครึ่งทุกวันมากี่ปีแล้วนะ ทั้งที่ตัวเองไม่กินกาแฟ 8:50 ที่รีบหนีวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสินะ เราเอง ก็ชินกับการที่มีการันคอยดูแลเหมือนกัน ปากกาวิเศษ นี่มัน การันลบความทรงจำผมได้เลยนะ ผมจำอะไรไม่ได้หรอก เรื่องวันนี้จะเป็นความลับแน่นอน
คุณอชิ รบกวนมองที่ปากกาด้ามนี้ด้วยนะครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสินะ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่การันควรจะต้องรู้ คือเราไม่เคยเกลียดการันเลย
ผมชอบอชินะ
ไม่เคยรู้เลยว่าการันจะทรมานขนาดนี้ ไม่เคยรู้เลยว่าการันจะจริงจังขนาดนี้ ไม่เคยรู้เลยว่า การันเก็บความรู้สึกเหล่านี้มาตั้งหลายปี ต่อให้อีกแค่นาทีเดียว ก็ไม่อยากให้การันต้องเจ็บปวดเพราะเราไปมากกว่านี้อีกแล้ว